ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองเขาก็ฝึกแนวทางธาตุรู้เนี่ย28 วันนะครับ น้องน้องมะยม อยากให้ดูลักษณะของกรณีศึกษานะว่าคนที่ศึกษาธาตุรู้แบบเขาเรียกว่ามีศรัทธาตั้งมั่นเนี่ยเขาจะใช้เวลา กี่วันกี่เดือนกี่ปี คิดว่าเดาๆเนี่ยสักกี่วันดีฮะหรือว่ากี่เดือนดี เดี๋ยวให้โอกาสเขากี่เดือนดีถ้าเกิดเขาไม่ได้นี่ก็ต้องขับออกจากสำนักแล้ว นะถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ นะเอากี่เดือนดีกะว่าจะกี่เดือน
หนูว่าไม่ คือหนูอะมันตั้งเวลาทุกครั้งที่อาจารย์พูดถึงเรื่องโปรเกรสนะคะ อันนี้เริ่มแล้วเหรอคะ <laughs> นั่นขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็กราบสวัสดีท่าน ผู้สนใจธรรมะทุกท่านนะคะ กราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ตอนนี้หนูยังไม่เป็นธรรม 100% เพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกจากจิตหนูอ่ะมันอาจจะเปื้อนยังไม่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นหนูขอกราบขอขมาพระรัตนตรัยก่อนที่จะเริ่มพูดนะเจ้าค่ะ สภาพธรรมของหนูแต่ละวันเนี่ยมันก็เปลี่ยนทุกวันเลยค่ะ เปลี่ยนแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนเยอะกลับไปกลับมานะคะ หนูจะพยายามพูดเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดต่อผู้ฟัง เวลหนูเนี่ยมันเป็นเวลที่ยัง ไม่เสถียรยังไม่เวลสูงๆเหมือนพี่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ขอให้ทุกคนให้กำลังใจหนู <laughs> เพราะหนูก็จะมีความกลับไปกลับมากลับไปกลับมา ค่ะ จากที่วันแรก ได้เข้าใจธาตุรู้ได้ รับกระแสธรรมจากท่านอาจารย์ จากทั้งการฟัง YouTube เอง ก็ได้รับกระแสแล้วนะคะ ก็แบบปลดล็อกไปได้เยอะแล้ว ร้องห่มร้องไห้ แล้วก็ได้โทรศัพท์คุยกับท่านอาจารย์ ร้องห่มร้องไห้ ก็คือเราก็มีการแบบ มันมีการฟอกธาตุเราเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จน มันมีความเปลี่ยนแปลงแบบ บางทีหนูคิดว่าจิตของหนูเนี่ยมันเปลี่ยนมากจน โปรเกรสบางอย่างเนี่ย มันผลิตผลโดยที่สมองหนูไม่สามารถใช้ตรรกะอะไรได้เลยว่า มันมาได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นผัสสะหลายๆอย่างที่เราเคย มีการขุ่นข้องหมองใจหรือว่า อยากจะ แบบไม่ชอบเขาไม่เป็นกลางกับเขาอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเฉยๆสักแต่ว่ามองหรืออะไรเงี้ยค่ะ ภาษาที่แบบเราเคยปี๊ดแตกหรือว่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยนะคะกลายเป็นแบบมันเฉยๆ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 เฉยไปเรื่อยๆนะคะ แต่หนูก็จะมีแบบความกลับไปกลับมากลับไปกลับมาธาตุรู้ก็หายบ้างเพราะว่า หนูเนี่ยมันเป็นธรรมชาติคือรักทุกคน ชอบแบบเหมือนกับว่า รักเพื่อนทุกคนใครโทรมาก็จะสงสารเพื่อนทั้งนั้นที่ท่านอาจารย์แล้วก็พี่แหม่มก็สั่งหนูไว้ว่ามโยมมาอยากติดดีตรงนี้ ไม่ต้องรับโทรศัพท์เพื่อนตอนนี้เราฝึกอย่างหนักเพราะฉะนั้นเราต้อง concentrate กับธาตุรู้ถ้าเรารับโทรศัพท์เดี๋ยวก็ไปอีกแหละเดี๋ยวก็ไม่ได้ฝึกใช่ไหมคะ ก็คือให้เราตัดสิ่งนี้ไปเลยแต่พอหน้างานจริงๆอ่ะกับทฤษฎีมันไปกันไม่ได้ เพราะเวลาทุกคนโทรมาเนี่ยหนูก็จะมีการพิจารณาว่าเฮ้ยคนนี้เราก็ไม่รับไม่ได้เนาะคนนี้ก็ไม่ได้คนนั้นก็ไม่ได้อย่างเงี้ย วันวันนึงหนูก็แบบ โอ้รับทุกคนแล้วก็รักทุกคนด้วยแล้วทุกคนก็จะมีครูบาอาจารย์มานำเสนอหนูคือทุกท่านนี่ก็พระอรหันต์สุดยอด แล้วก็แต่ละท่านที่โทรมาเนี่ย ก็ คือธรรมะก็สุดยอดอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ต้องรับโทรศัพท์ พระอริยเจ้าวันละ5 รอบอะไรเงี้ยค่ะหนูก็โดนอย่างเงี้ยโดนเงี้ยทุกวันโดยที่ท่านอาจารย์ ก็สั่งไปแล้วหนูก็เลยแอบก็เป็นนักเรียนที่แบบ เหมือนกับ เป็นสาย dark นิดนึงนะคะก็คือจะไม่ได้รายงานท่านทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรกับชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละมันก็เลยทำให้เราสะบักสะบอมท่านอาจารย์ก็บอกว่า ความคิดเยอะ ความคิดเยอะให้กลับไป1รู้ 1.5 ค่ะให้ถอย step ไป รู้ 1.5 ก่อน ก็หนูก็เลย เรา จริงด้วยแฮะ มันความคิดเยอะจนหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองความคิดเยอะ ค่ะมันไปถึงเวลนั้นแล้วมันแย่แบบ มันรู้แต่ว่ามันเละเละเละมากเลยค่ะก็เชื่อท่านอาจารย์ ก็ค่อยๆตั้งไข่ ท่านจะบอกว่าก็เหมือนเด็กทารกเนาะเด็กทารกก็เขา เพิ่งเกิดมานะคะเขาเพิ่ง ลืมตาเพิ่ง สัมผัสอะไรก็ธรรมชาติเกิดใหม่หนูก็มโนเลยว่าเราเป็นทารกอะไรเงี้ยค่ะทารกก็จะมีแบบว่าคุณแม่อาจจะตีก้นเขาใช่ไหมคะรู้สึกรู้สึกรู้สึกเราก็ค่อยๆสะสม รู้สึกรู้สึกรู้สึก ในวันนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ค่อยๆสะสมไปทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน คือชีวิตหนูเนี่ยมันก็จะอยู่กับการ ฟังช่องธาตุรู้ แล้วก็ รับกระแสธรรม เวลาท่านอาจารย์ให้ทำอะไรก็ทำน้อมจิตทำตามแล้วก็ คลิปที่ แต่ละท่านที่เวลสูงกว่าหนูเนี่ยเวลาหนูฟังอ่ะหนูก็จะแบบว่า ดูจิตไปด้วย จิตมันหวั่นไหวว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เราจะได้แบบเขาบ้างอะไรเงี้ยก็รู้ไปด้วยแล้วก็ บางทีมันก็จะดีด้วยถ้าเราฟังคนที่เวลสูงเพราะว่า เขาพูดจามเป็นธรรมะค่ะเราก็จะได้รับกระแสของเขาไปด้วยเขามีปิติมีอะไรเราก็แบบเหมือนกับ เราก็ได้พลังตรงนั้นไปด้วยนะคะหนูก็ให้พลังพวกเนี้ย มันหล่อเลี้ยงเราไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่กับรู้อยู่กับ เสียงธรรมะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะทุกวันทุกวันทุกวัน ส่วนเรื่องถูกมนุษย์จับไว้ก็ หนูก็พยายาม balance นะคะก็คือ เราก็ลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนการ ตามหาธาตุรู้ คือธาตุรู้อยู่กับเราตลอดก็จริงแต่ว่าด้วยความที่หนูทำเขาหายใช่ไหมคะ <laughs> หนูก็ไปตามหาเขาโดยการที่ถอยค่อยๆถอยไปเรื่อยๆถอยไปอยู่กับ 1.5 รู้ 1.5 แล้วก็ หนูก็จะมีวิธีต่างๆเช่น การไปแช่น้ำแล้วก็กั้นหายใจ การที่เราแบบ เชื่อมต่อพลังจิตกับพลังบริสุทธิ์พลังธาตุอันบริสุทธิ์อะไรเงี้ยค่ะ คือวิธีเนี้ยมันเป็นวิธีที่หนูอะ เก็ตแล้วแบบทำแล้วตัวเองมันดีอะค่ะเช่นแบบลงไปในน้ำทะเล หรือว่าลงไปในสระว่ายน้ำหรือว่าอ่างอาบน้ำที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วท่านอาจารย์ก็ไกด์ให้ว่าอ๋อมันไปพบธาตุรู้ได้เพราะว่า เรามีแบบการสัมผัสน้ำอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันมีความแบบ เย็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็จะหยุดคิดได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันมีพัฒนาการอย่างหนึ่งที่หนูเห็นอย่างชัดเจนนะคือมันมีสภาวะหลายๆอย่างที่หนูเคยเห็นแล้วนะหนูเคยเห็นแต่หนูไม่เคยยอมรับเขาได้เช่น แต่ละอย่างที่เราตีความว่ามันไม่ดีอะ ที่ทุกคนมนุษย์โลกปุถุชนมีเช่นขี้อิจฉาขี้น้อยใจขี้งอนสารพัดขี้นะคะหนูว่าเอาไปเก็บไว้ใต้พรมเช็ดเท้าอะแล้วหนูก็เห็นแล้วว่า พอเราเรียนเรื่องธาตุรู้อะ เราค่อยๆกล้าที่จะแบบเปิดพรมเช็ดเท้าเนี่ยแล้วก็รับเขาโดยตามความเป็นจริงอะค่ะกล้ามองเขาตรงๆแล้วก็ เขาก็สลายไป มันไม่มีความบวกลบอะไรเหมือนสมัยก่อนที่เราแบบจะต้องมารุมมาตุ้มกับไอ้พวกเนี้ยค่ะมันก็ค่อยๆเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปเรื่อยๆ ค่ะ อ๋อแล้วก็มีเทคนิคนึงคือเวลาพวกเราแบบทำธาตุรู้หายอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบ ท้อแท้อ่อนแออย่างเงี้ยใช่ไหมคะ บางคนก็จะ ท้อก็รู้ว่าท้อสิอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มันก็จะแบ็กกลับมาที่ว่า เราค่อยๆค่อยๆสะสม การรู้ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไอความค่อยๆทำไปเรื่อยๆของบางคนอะที่มันเป็นทรงหนูเนี่ยมันจะเป็นตั้งใจมากแล้วก็เราก็ไม่ทราบว่าเราอะตั้งใจเกินเบอร์ มันเบอร์มันใหญ่ไปนะคะ ถ้าสมมติว่าแต่ละคนอะไม่รู้ว่าเรามีตัณหานำธาตุรู้อย่างเงี้ย มีอีกหนึ่งวิธีเคล็ดลับที่หนูอะใช้เพราะว่า หนูอะจะคุยกับ ท่านอาจารย์ใช่ไหมคะแล้วก็พี่ๆที่เก่งๆเนี่ย แล้วหนูก็จะเทียบธาตุเทียบขันธ์ เทียบไปเทียบมาเราก็รู้แล้วว่าเราอะมันมีความผิดปกติอะไร ค่ะลองเทียบสภาวะกับคนที่เขา เป็นปกติธรรมดาไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้เราถอยกลับไปเป็น ความปกติธรรมชาติเนี่ยค่ะ ภาพรวมก็คือหนูรู้สึกว่ามันมีความทุกข์น้อยลงแล้วก็ มันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างเช่นวันศุกร์อ่ะหนูยังมีตัณหานำธาตุรู้อยู่มันก็เลยกลายเป็น เพ่งแล้วก็มีโทสะเพราะว่าเราไม่ได้ดังใจหนูก็ดูไทม์ไลน์การปฏิบัติแต่พอ วัน เสาร์นะคะหนูก็ มันมีความสลดสังเวชอะมันไปเห็นว่า เรา ไปเกินเบอร์นะคะพอมันเห็นว่าเรามีเจตนาเกินเบอร์อะมันมีความสลดแล้วมันก็ทิ้ง พอมันทิ้งมันปล่อยวางเนี่ยพอเราไปรู้เท่าทันแล้วทิ้งปล่อยวางอะ มันเลยกลายเป็นจิตใหม่ที่ มีความรู้สึกว่าหยุด จิตมันหยุดนะคะเมื่อวานตอนเช้าต้อง แล้วก็ไล่มาก็จะอยู่กับรู้แบบ สบายๆแล้วก็ ค่ะสบายๆรู้สบายๆเป็น keyword ค่ะรู้ปกติรู้สบายๆค่ะ
สอบถามเปรียบเทียบกับของเดิมที่เราปฏิบัติเมื่อประมาณเดือนหนึ่งเดือนที่แล้ว ของเดิมมันปฏิบัติแล้วมันเป็นยังไงและเทียบกับของใหม่นี่ยังไง
คือหนูปฏิบัติมาเยอะแล้วก็ มันก็จะมีแบบเราทำได้เราเก่งเราอะไรเงี้ยเอาจริงๆนะคะตอนนั้นกับตอนเนี้ยมันมีการเห็นสภาวะอะไรอย่างเงี้ยหนูเห็นมาหมดมาเยอะมามาก ฝึกมามากคือ ฝึกมามากขนาดแบบพวกสมาธิหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอมา keyword ก็คือเหมือนที่พี่อมรสอนเมื่อเช้าอะเพราะว่าเราอะไม่เคยเรียนเรื่องธาตุรู้ พอเราไม่เรียนเรื่องธาตุรู้เราไม่รู้ว่ามีธาตุรู้ที่ทำฟังก์ชันทุกอย่างด้วยตัวของเขาเองเนี่ย มันเลยกลายเป็นเราอะรู้เรารู้เราเห็นเราทำได้เราทำไม่ได้เราขาขึ้นเราขาลง มันเป็นของเราหมดแต่พอแบบ หนูย้ายมาเรียนที่เนี่ยนะคะมันเปลี่ยนเลยมันให้ชีวิตใหม่ มันให้ชีวิตใหม่จริงค่ะทุกสภาวะที่เห็น มันมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เกิดดับ มันมีสิ่งหนึ่งที่เกิดดับอะไรเงี้ยมันชัดมันทุกอย่างมันแยกออกไปหมดเลยมันไม่มีเราแล้วก็ไม่มีเราทุกข์อีกต่อไปอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันไม่เข้าถึงใจเลย มันเหมือนกับเราเป็น robot เลยไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ความโชคดีความมีบุญของพวกเราเนี่ยก็คือเราได้มาเจอธรรมะของแท้ ได้เจอครูบาอาจารย์แล้วก็กัลยาณมิตรที่แบบมีธรรมะที่ถูกตรงแท้ๆเพราะฉะนั้นเนี่ย แบบให้เกาะเรือลำนี้ไว้อะค่ะถ้าใครยังไม่ได้หรือว่ายังเดินทางอยู่เหมือนหนูเนี่ย ก็คือ ให้มั่นใจอะค่ะมั่นใจแล้วก็ศรัทธาไม่ใช่แบบ คิดว่าการฟังช่องธาตุรู้มันไม่ได้เสียตังค์นี่นะฟังเล่นๆฟังขำๆเนี่ย ให้หนูอยากให้ฟังแบบใช้ใจฟังให้ความสำคัญกับทุก keyword ทุกคำค่ะถ้าเราจริงใจกับพระธรรมเนี่ยยังไงเราก็ต้องได้เหมือนพี่ๆเขาค่ะ
สอบถามนะตั้ง2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย กับวันนี้เนี่ยคิดว่ามัน progress เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
หนูคิดว่า มัน คนละเรื่องอะค่ะอาจารย์ถ้าให้พูดตรงๆอะค่ะตอนนั้นมันเหมือนกับ มันเป็นช่วงเมาแบบเรายัง คล้ายๆมันช่วงเปลี่ยนผ่านอะ แบบเราต้องเปลี่ยนผ่านจากอะไรบางอย่างอะที่มันเป็น หนูติดหลายอย่างด้วยแหละมันมีความเศร้าติดมามีความ คาดหวังมีความแบบตัณหาอะไรอย่างเงี้ยมันมีของเก่าที่เราติดเยอะ แต่ว่าตอนเนี้ย ความที่ ยังไม่ ยังไม่ 100% นะคะแต่ว่าเรามองเห็นแล้วแหละว่า เราทุกข์น้อยลงอะไรเงี้ยค่ะมันก็ชัดแจ้งอยู่แล้วว่า เราไปเรียนค่ายอื่นไม่ได้จริงคือเอาตรงๆอ่ะเพื่อนเพื่อนหนูส่งท่านอาจารย์องค์อื่นมาให้ ส่งมาส่งมาส่งมาแล้วก็มีการ พูดกับหนูด้วยว่าแบบ พูดกันแบบอย่างเงี้ยนะคะว่าแบบ ให้ไปฟังอันอื่นคือแล้วก็อันเนี้ยไม่โอเคอะไรเงี้ยนะแล้วก็หนูก็เป็นคนเชื่อคนง่ายเนาะแล้วก็เป็นคนรักเพื่อนว่าก็รักทุกคน หนูเหมือนพี่เบิร์ดพี่ตู่อะ รักทุกคนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นใครมาหนูก็จะลมเพลลมพัดเงี้ย แล้วพี่เขาแบบก็บอกว่า แล้วทุกคนก็รักหนูด้วยนะทุกคนที่โทรมาเนี่ยเขาก็รักเราเนาะ เราก็ เปิดใจให้เขาเขาบอกเดี๋ยวระวังหูนะ ข้อหนึ่งเราเดินไปเปิด ไฟล์ของค่ายอื่นฟังนะแล้วเดี๋ยวเราฝึกเลยฝึกตามหนูก็เอาตัวเนี้ยไปเปิดแต่เปิดออกมาคือจิตในหนูอะมันเปิดช่องธาตุรู้ มันทำไม่ได้แล้วอะ มันไม่รับเองเลยอะค่ะ หนูก็เลยรู้ว่ามันไม่ใช่เราแหละไอ้ตัวข้างในเนี่ยมันไม่ใช่เรา เพราะมันบังคับไม่ได้ ค่ะ ก็เลยบอกท่านอาจารย์เหมือนกันว่า หนูย้ายไปค่ายอื่นไม่ได้แล้วนะ <laughs> ท่านอาจารย์บอกว่าเดี๋ยว <laughs> ไล่ออก
เดี๋ยวเปลี่ยนคำถามให้คนอื่นถามบ้างดีกว่าเนาะเดี๋ยวขอคน เดินใหม่เนาะ ใครอยากจะถามน้องเขา เรื่องพัฒนา นะเราสัมภาษณ์ไปในตัวว่าผ่านไหมถ้าไม่ผ่านก็นะ
อ๋อ
คัดชื่อออก
ท่านอาจารย์เราก็แบบหนูคิดว่ากัลยาณมิตรแบบคือเรามาได้อยู่ในสังคมดีๆดีๆอันเนี้ยนะคะดีมากเลยนะคะหนูแบบคือ confirm อะคือเราไปอยู่ในสังคมอื่นอะมันจะไม่ดีๆแบบเนี้ย หนูก็พูดเยอะไม่ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนค่ายอื่นหนูอะเขาจะต้องมาฟังช่องนี้เดี๋ยวเขาจะเสียใจเพราะหนูก็รักทุกคนอยู่ แต่ว่าหนูอยากจะบอก example วันนี้นะคะคือมะยมมานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็พี่อมรนั่งสอนอยู่ตรงนี้นะคะแล้วรอบข้างหนูเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ว่าแต่ละคนนี่แบบได้แล้วได้แล้วได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะข้างหน้าข้างหลังข้างๆอะไรนะหนูก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นหรอกว่า ใครเป็นฐานันดรใดแต่หนูก็คิดแค่ว่าเราจะตั้งใจเรียนกับพี่อมรนะพี่ถ่ายทอดอะไรไหม รับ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 แล้ว มันก็มีอะไรเกิดขึ้นหลายๆอย่างตอนที่รับของพี่อมรอยู่อะแล้วมันก็มีแบบ ตอนที่พี่อมรบอกว่า ข้อหนึ่งนะเราก็ตั้งธงไปเลยว่า เราจะไม่กลับมาเกิดอีก ค่ะตอนนั้นจิตข้างในหนูมันก็ร้องไห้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 อะไรของมันก็ไม่รู้นะ เสร็จพอผ่าน stage นั้นมานิดนึงอะ อยู่ดีๆมันก็ฟึบไปเห็น ไปอยู่ในภาวะหนึ่งอะค่ะซึ่งหนูก็สอบถามอาจารย์อมรเรียบร้อยแหละบอกว่าเป็นวิมุตติแล้วหนูอยู่ได้นานด้วย อยู่แบบอยู่กับพี่อมรแบบที่ไม่ใช่พี่อมรอะ นานแบบ น่าจะเป็นหลายหลายนาทีอยู่อะค่ะเป็นแบบเป็นพีเรียดเลยเป็นยาวเหมือนกัน ค่ะก็ดีใจที่แบบเฮ้ยเราไม่ใช่ว่า เจอสภาวะอะไรแล้วเราก็ไม่มีคนให้ถามอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่คราวเนี้ยเราอยู่กับผู้รู้ที่เขามีประสบการณ์แล้วก็ สามารถตอบเราได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าอยู่กับช่องธาตุรู้เนี่ยไม่ต้องห่วงมีแบบท่านอาจารย์เก่งๆหลายคน ค่ะ
ก็ที่เมื่อกี้คุณมยมบอกว่าเห็นผมแล้วไม่ใช่เป็นผมอ่ะ ก็คือเห็นแค่รูปใช่ไหมครับ
อ๋อ คือเห็นเป็นหนูเห็นเป็นภาพแบบ มันเป็นภาพเลยอะค่ะมันเป็นภาพที่มันไม่ใช่ สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอะมันเป็นภาพอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนอื่นอาจจะเรียกว่าโฮโลแกรมอะไรเงี้ย
ภาพหนึ่ง ที่แบบเหมือนมันไม่มีความหมายอะไรแค่เห็นรูปทรงรูปอะไรอย่างเงี้ย
มันแปลกมันแบบมันลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยเลยนะ
อ๋อ
มันไม่ได้นั่งอยู่ตรงนู้นอะมันลอยขึ้นมาแล้วมันก็อย่างเงี้ย อธิบายไม่ถูก
จริงๆมันก็คือเป็นเขาเรียกสักแต่ว่าในระดับ
ใช่ใช่มัน
วิญญาณขันธ์ที่เป็นตั
คือมันเท่ากันไปหมดเลยค่ะทั้งตรงนี้ตรงนู้น
วจักขุครับ
ทุกตรงมันจะนิ่ง
ทั้งตัวคนทั้งโต๊ะเก้าอี้ทีวีอะไรเป็นแบบเดียว
ใช่ใช่มันแบนมันเป็นแบนไปหมดเลยค่ะ
ใช่ถ้าตามภาษาพระเขาก็เรียกเป็นวิมุตติแต่เป็นวิมุตติแบบได้ขนาดหนึ่งอ่ะเขาเรียกตทังควิมุตติ
ได้เป็นตทังคามิมุต
ใช่
ค่ะ
แต่
ถือว่าผ่านเป็นอย่างนี้ผ่านไหม
ก็อันนี้ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
ทีนี้เราจะต้องแบบมาอยู่กับรู้เรื่อยๆบ่อยๆไอ้สภาวะเนี้ยมันจะนานขึ้นก็เหมือนที่ผมบอก ให้รู้สั้นๆไปเรื่อยๆแล้วลองเช็ครู้ยาว รู้ยาวดูถ้าเรารู้ยาวแล้วไม่อึดอัดก็เราก็อยู่ไปถ้าเกิดเรารู้ยาวอ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยคือคุณจะเห็นอะไรที่แบบมีแต่ภาพที่ไม่มีความหมายเนี่ย ก็คือเป็นสักแต่ว่าในระดับวิญญาณขันธ์
อืม
ที่เห็นตาเห็นแต่ภาพแต่ถ้าเป็นภาษาพระเขาก็จะเรียกเป็นวิมุตติเป็นตทังควิมุตติ ถ้ามันนานกว่านี้ก็จะเป็นวิคัมปนวิมุตติที่มันยาวไปแล้วก็แบ่งไปตามขั้นๆของอริยะนี่ครับ
โอเคไหม
หนูก็ยังนั่นอยู่นะ
โอเค
ยังกลับไปกลับมาอยู่นะ <laughs> ขอบคุณค่ะ